ท่านสาธุชนมัธยบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่15ตอนที่15นี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำบนดสิบข้อที่สามสำหรับสินและกำบนดสิบข้อที่สนี่คือสินสินก็เหมือนกับกำหนดสิบกำบนดสิบก็เหมือนกับสิน แด่ก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเมชาจารยร์แต่สําหรับสิงข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลความชั่วทํำให้ตกนรกเป็นต้น การหนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำเขาองค์สมเด็จพระทศพลคือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วหรือเกิดชาติต่อๆไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรมสุคตทรงยืนยันการหนีดรกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเราตายไปก่อนเราตั้งเยอะ ดังความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไวเสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็่าสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างแต่ความดสีสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสัมปรายภบความดีที่พึงปฏิบัติตดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นป้องกรนเป็นเป็นเกาะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิและต่อไปก็ทรงศินห้าให้บริสุทธิ์ถ้ามีกําลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหมดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคำว่าต้องเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานจะไม่มีกระท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิในก็หมายความบา,บาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม ล้วต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอมาพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่าการเมสุมมชาจาราเวรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคกามคุณนอกเหนือจากสามีะพัญญาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสามีพัญญาของตนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือพัญญาเขางูคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิงก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จปะชินาสีบรมัสา,าสนดาสัมมาทัพุทธเจ้าทรงตรัสไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว ทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปในก็หมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่แรกจิตใจเริ่มเป็นศขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อากาเมนิบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิ จะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นยิวไม่หนักนักถ้าได้ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาเทพธิดบริษัท ถ้าไปยุ่งกับพัญญาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่าอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกันมีโทษเป็นชู้สามีพรรัญญาเขาคนอื่นมีโทษประหารชีวิตเห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกระมัง บางทีบางอมไน,นก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเต่เความจริงกฎหมายของวัดท่าสงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลบบขขได้กรบบท1สิข้อใดข้อหนึ่งก็าตามวัดท่าสงนี้ไม่ปรับโทษใครทั้งหมดเท่อไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะ,ะวินัย ที่นีอาตมากล่าวว่ามีโทษถึงประหารชีวิตะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพัญญาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีแระอพัญญาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธท่านผู้ละเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทน ท่าพูดตั้งกฎหมายเข้าบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้วิาพากษาท่านตัดสินว่าอย่างไงอรตมาก,ก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธรริษัทถ้าหากว่าเราได้เระการทีสองถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุข พอเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สบายใจถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารกทเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรพวะเราเป็นคนผิดคิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่าไว้เสมอถ้าเยาว,ว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพู้ตบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในในด้านการมารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลยมีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ท่านเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็ม,มไปด้วยความสุขโรกโศกโรค แล้วในที่สุดรวบโฉมนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัวดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการย่าข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็ไม่กันทันลากเวลาลาก,การละสมัย พวกคนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จะเกลียรแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าจยของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายท,ทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มาเศร้าหมองลงไป แต่ผู้ตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านน้ายเยื่อที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดีแต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไป <c oughs> เพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไป ความอิ่มเอิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็เกิดการเบื่อหน่ายความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและภัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับได้ ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรารู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเองก็จะเป็นที่รังเกียจเขาบุคคลทั้งหลายไม่มีใครเขาปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนดบบ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครอยู่เสมอและสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากันนั้งโทษการเมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายพบอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ดระชานไม่ต้องพูดกันเองอยู่แล้ว สจรหวานหรือพมโลกก็มีจริงรานิพายก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่าที่พูดอย่างนี้พูดตามตำรายใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำรายจริงและก็ได้บัปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้น ก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สาม,มารถจะไปนรกได้แบบสบายๆต้องการเห็นสวรรค์ต้องการเห็นพรมาโลกก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทำความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษคนที่ทำความชั่วตกนรกขุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นปรายการใด มีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษยิ่งกล้ายืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเาธิและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อย่าต่างประเทศ แม้แต่พม่าและจีนเขาก็สามารถไปกันได้คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทําไมจึงได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูดนึ้นว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไร คนผิดธรรมดาสงสัยว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ขอตอบเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทปอันนี้จะยืนยันปเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละจะพูดกันดีวัาท่าทรงทุกวัน เื่าการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นน่ะได้โปรดย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองดยูพจน์หนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรต้องทำโทก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชราพิญโยปฏิสัมมิทัพปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวรือทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงร,รวมความว่าเป็นการอ่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพรู้ชาตินี้ชาติหน้าตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ที่ไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจมบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้ศัพท์ว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามบันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสมัสมสมาสัมพุทธเจ้าดำรงองยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระรมครูเลยเพียงแค่ฟังเทศจบเดียวก็ได้กันเป็นแถว เพราะว่าทานอภัยถือขอรับอย่าเข้าฌานหลับตาเพลินเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านย่าไม่สงสัยผลของการไปพุทธปฏิบัติแบบวิชาสามและปิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไมสามารถจะมีวิชานี้ได้เนี่ยก็สงสัยเหมือนกันรวมความว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์เพราอโทษกาเมสุมิชาจารย์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นนิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชมไอ้เจ้าหนามนิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมาได้ท่านว่ายาวสิบกองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ พมืยืนดูใกล้ๆน้มงิ้วมันจะยาวกก่โตัวองอัตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลูติดนิดเดียวพอมีคนตายขึ้นไปมันก็พุ่งพวรวดทะลุหลังข้างล่างถ้าลนลนมาถูกสนักหมานรกมนไม่ใช่หมาธรรมดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ตีหล่นลงมาหมากัดกินและถูกนาฬิวนันเอาหอ,อกเสียบพุ่งเข้าไปใหม่หมกรอมความมาโทษทันในชาติหน้าารแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุณถ้าเราเว้นข้อาการเบสุเมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะพัญญาและสามีของเรารักนั่นแกามารมณ์นะ ร่วมรักมีความสุขได้กามารม์เฉพาะสามีและภรรยาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นกระรวงความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุขการขัดคอกันได้อื่นไม่หนักนะ ทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางโดยการเดี๋ยก็เลิกได้แต่เถ้าขัดใจก็เรื่องชู้สาวนี่บรรดาท่านพุ้ธบริษัทขัดใจก็เรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้ไหลายรายมามองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุข การปรารถนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอย่างงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่การชุ่มชื่นนี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่น ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่น่าใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีระพัญญาซื่อตรงกก็ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็แปลว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยเป็นสุข จะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วยเพราะว่าใครๆเขารักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใครเจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่อมไปเจ้าชู้กับเมียเขา ถือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตีเอาไปฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใครดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีชิงข้าก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มี จะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบางหน้าเท่านั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่ละบรรดาท่านบริษัทในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ความยากลําบากเัื่อเกิดขึ้นกับเราและนอกจากนี้บรรดาท่านบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ ถ้าเกิดขาดแคลนจยสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือกองเพื่อนบ้านด้วยกันก็ายากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไปนี่ว่ากันถึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสำปรายพบสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ ทั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านกรมารมณ์เฉพาะสามีและปัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมดการปฏิบัติสินไม่ใช่ขาดธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิลข้อที่สาม ก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในเร่งการมารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดียนี่เขาไม่ห้ามจะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไป ประเดีย๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลริมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากวกว่าถึงก็อะไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มากถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผู้ชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุข เป็นของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกันเรียกว่ามีศีลทุกข้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็สันโดษย,ยินดีเพราะสามีและพัรยาเขาตนเองเท่านั้นที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วย รักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วรักจิตใจเขาผู้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละเมิดสามีและพัญญาเขาบู้คนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทํากับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเรา เราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพัญญาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและพัญญาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกว่รักสามีและพัญญาต่อมาก็รักตัวเราเอง เมื่อเราเว้นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลทั้งหลายเขบบา,ามานว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมณไม่ใช่ของอิ่มเหมือนอาหารไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มี และสงสารสามีด้วยพัญญาว่าจะต้องช้ำใจแล้วไม่ทําตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทําว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผู้กระทําในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่ายทั้งนี้ก็มาจาก ประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาโดยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีเอาสาวกสาวกก็องสมเด็จวัตรมสามิทถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นด้วยบุตรทิดาของบุคคลอื่นด้วยบุตรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสำเด็จว่าผู้มีพระภาคพระเดชทรงห้ามเท่เลยเป็แ่เพียงแนะนำว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านทนี่บรรดาเต็มพุทธบริษัทัหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเราเมื่อไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกลวงความมาโทษทันประเพืนี้สไสมาจากอะไรมาจากขายควานสันโดด ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารฉะนันขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุทพองก็ต้องอารมณ์ธ,ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักพัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสาม,มีและพัญญาของเราสงสารคนอื่นและกระสันโดดจำกัดความรักในประเภทนี้นเฉพาะพัญญาและสาม,มีของเราเท่านี้ระรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหรรษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจในประการนี้จะไม่มีต่อไปและท่านนันหลายจะเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย เป็นที่เคารพเขาบปคลทั่วไปอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสิิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบ,บันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี